สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนล้อใหม่หยดน้ำห้ารูขอบสิบห้านะคะ ชุดนี้นะคะจะมาพร้อมยางใหม่ลิ้นหลงนะคะสองห้าห้าเจ็ดสิบสิบห้านะคะ สวยๆนะคะ ล้อใหม่หยดน้ำห้ารูขอบสิบห้านะคะ สวยๆแบบไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ใส่กับยางใหม่สองห้าห้าเจ็ดสิบสิบห้านะคะ นี่ได้พอดีเลย เปลี่ยนจากล้อเดิมเป็นล้อกระทะนะคะ มาเสริมหล่อเป็นออฟโรดสายลุยนะคะ สวยๆนะคะ ขอบสิบห้าก็สวยเหมือนกันนะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้ นี่ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยนะคะ จะเป็นยางใหม่ เอ ที นะคะ นี่ สองสามห้าเจ็ดห้าสิบห้านะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาท ราคานี้พร้อมใส่ถ่วงให้ฟรีนะคะ นี่จะเป็น สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหก นะคะ นี่ยางไทยนะคะ ใช้ดีราคาประหยัดมีรับประกันสินค้าหนึ่งปีนะคะ นี่ราคาเส้นละ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหก นะคะ เอ ที นะคะ นี่ จะเป็นขอบสิบห้าขอบสิบหกนะคะ ขอบสิบเจ็ด สิบแปดนะคะ ขอบยี่สิบนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย สองหกห้าหกสิบสิบแปด นี่ เอ ที ทู นี่ นี่เส้นละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ คอร์ดวิน เอ ที ทู นะคะ นี่ นี่ สวยๆนะคะ สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ นี่ คอสวิน เอ ที เส้นละ สามพัน บาทนะคะ นี่ นี่สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ เอ ที ทู นะคะ เส้นละ สามพันสองร้อย นะคะ จะเป็นลายตัวหนอนนะคะ หรือจะเป็นขอบ สิบเจ็ด แม็กซีดนะคะ เอ ที นะคะ สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด นะคะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ จะเป็นซูแม็กนะคะ นี่สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ ก็มีนะคะ สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ เส้นละ สองพันแปดร้อย นะคะ สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกก็มีนะคะ นี่เส้นละ สามพัน บาทนะคะ นี่ขอบ สิบหก ขอบ สิบแปด นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ขอบ ยี่สิบ นะคะ ก็มีนะคะ นี่ จะเป็น สองหกห้าหกสิบสิบแปด เอส เอ ห้าพัน นะคะ โอตานิเส้นละ สามพันหกร้อย บาท นี่โอตานินะคะ สองหกห้าห้าสิบยี่สิบ นะคะ เอส เอ ห้าพัน นะคะ เส้นละ สามพันแปดร้อย นะคะ จะเป็น ลิ้นหลงนะคะ ยางไทย สองหกห้าห้าสิบยี่สิบ นะคะ คอสวิน เอ ที ทู นะคะ เส้นละ สามพันหกร้อย นะคะ ราคาพร้อมใส่นะคะ นี่จะเป็นซูแม็ก สองหกห้าหกสิบสิบแปด นะคะ สวยๆนะคะ เส้นละ สามพันหนึ่งร้อย นะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ค่ะ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยนะคะ ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย จะเป็นยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ สายบรรทุกนะคะ มิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้าเจ็ดห้าสิบสี่ ปียี่สิบสองนะคะ นี่เส้นละ สามพันสองร้อย บาทนะคะ ราคาจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ประหยัดไปเลย ประหยัดเส้นละพันกว่าบาทเลยนะคะ นี่ จะเป็นบิสโตน สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้านะคะ นี่ยางปียี่สิบสองนะคะ เส้นละ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ นี่ ยางใหม่เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย บิสโตนหนึ่งเก้าห้าสิบสี่นะคะ นี่เส้นละ สองพันสองร้อย บาท จะเป็น อ่ายางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ ปี ยี่สิบสาม นะคะ ลดราคานะคะ บิสโตน สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบ สิบห้า ปี ยี่สิบสาม นะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สองหกห้าหกสิบสิบแปด เส้นละ สามพันห้าร้อย นะคะ เป็นยางใหม่ป้ายแดงโตโยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ